ไม่ว่าเวลาไหน คุณก็สามารถสมัครสมาชิกเว็บไซต์ Oriental Princess Society ได้ง่ายๆ ตามขั้นตอนต่อไปนี้ คลิกที่ปุ่มสมัครสมาชิกเว็บไซต์ ซึ่งมีอยู่ในทุกหน้าของเว็บไซต์ตรงมุมขวาบน หากคุณเป็นสมาชิก OPS Member Card ให้คลิกเข้าสู่ช่องทางสำหรับสมาชิก กรอกหมายเลขบัตรสมาชิก หมายเลขโทรศัพท์มือถือ วันเดือนปีเกิด แล้วคลิกยืนยัน จากนั้นระบบจะแสดงข้อมูลของคุณที่เคยลงทะเบียนไว้ตอนสมัครสมาชิก OPS Member Card คุณต้องตั้งชื่อผู้ใช้และกำหนดรหัสผ่าน พร้อมใส่ข้อมูลให้ครบถ้วน ตรวจสอบข้อมูลที่แสดง หากข้อมูลถูกต้อง คลิกที่ปุ่มลงทะเบียน รอสักครู่ ระบบจะส่งข้อความพร้อมลิงก์ยืนยันการลงทะเบียนไปที่อีเมลของคุณ ให้คุณเข้าไปที่อีเมลที่คุณใช้สมัคร ตรวจสอบอีเมลที่มาจาก Oriental Princess Society และคลิกลิงก์จากอีเมลเพื่อยืนยัน ซึ่งจะพาคุณกลับมาที่เว็บไซต์ Oriental Princess Society และก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย เพียงกรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน เพื่อเข้าสู่ระบบเป็นครั้งแรก คุณจะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ก่อนโดยอัตโนมัติ พร้อมร่วมสนุกในฐานะสมาชิกเว็บไซต์ได้ทันที หากระบบแจ้งว่าไม่พบข้อมูลของคุณ หรือพบปัญหาในการลงทะเบียน กรุณาคลิกที่ปุ่มติดต่อเรา หากคุณไม่ได้เป็นสมาชิก OPS Member Card ให้คลิกเข้าสู่ช่องทางสำหรับผู้ที่ไม่ใช่สมาชิก จากนั้นตั้งชื่อผู้ใช้และกำหนดรหัสผ่าน พร้อมกรอกข้อมูลอื่น ๆ ให้ถูกต้องครบถ้วน แล้วคลิกที่ปุ่มลงทะเบียน รอสักครู่ ระบบจะส่งลิงก์ยืนยันการลงทะเบียนไปที่อีเมลของคุณที่ใช้สมัคร ให้คุณเข้าไปที่อีเมลนี้และคลิกลิงก์ ซึ่งจะพาคุณกลับมาที่เว็บไซต์ Oriental Princess Society กรอกชื่อผู้ใช้และรหัสผ่าน เพื่อเข้าสู่ระบบเป็นครั้งแรก คุณจะเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ก่อนโดยอัตโนมัติ พร้อมร่วมสนุกในฐานะสมาชิกเว็บไซต์ได้ทันที หากพบปัญหาในการลงทะเบียน กรุณาคลิกที่ปุ่มติดต่อเรา คำแนะนำสำหรับการลงทะเบียนเว็บไซต์ ใช้อีเมลส่วนตัวในการสมัคร อย่าใช้อีเมลบริษัทหรือองค์กร เพราะอาจติดขัดปัญหาด้านระบบความปลอดภัย หากเช็คอีเมลยืนยันการสมัครไม่พบ กรุณาเช็คใน junk box หากจำรหัสผ่านไม่ได้ ให้คลิกที่ปุ่มลืมรหัสผ่าน ระบบจะส่งลิงก์ไปยังอีเมลของคุณที่ใช้สมัคร ให้คุณคลิกที่ลิงก์นั้นเพื่อตั้งรหัสผ่านใหม่ หากคุณไม่ได้ล็อกอินครั้งแรกในทันทีที่สมัครสมาชิก แล้วเมื่อคุณจะล็อกอินเข้าสู่ระบบอีกครั้ง คุณจะต้องเข้าไปยังอีเมลของคุณ เพื่อคลิกลิงก์ยืนยันการสมัครอีกครั้ง หากคุณจำชื่อผู้ใช้และรหัสผ่านไม่ได้ และยังไม่ได้คลิกลิงก์ในอีเมล เพื่อยืนยันการสมัครสมาชิก ให้ทำตามขั้นตอนดังนี้ คลิกที่ปุ่มลืมรหัสผ่าน ระบบจะส่งลิงก์พร้อมข้อมูลชื่อผู้ใช้ไปยังอีเมลของคุณที่ใช้สมัคร คลิกลิงก์จากอีเมลนั้นเพื่อตั้งรหัสผ่านใหม่ ทำการล็อกอิน จะพบว่าระบบจะแจ้งให้คุณกลับไปยังอีเมล เข้าไปยังอีเมลของคุณแล้วคลิกลิงก์กลับมาที่เว็บไซต์ เพื่อยืนยันตัวตนของคุณ เพียงเท่านี้ คุณก็พร้อมเข้าสู่สังคมเพื่อความสุขของผู้หญิง ในฐานะสมาชิกเว็บไซต์ Oriental Princess Society